ปีนี้ สวัสดีครับอ้วนร่ำรวยนะครับ ปีนี้อ้วนร่ำรวยจะมาปลูกข้าวนะครับ นี่อ้วนร่ำรวยเตรียมผืนนาไว้แล้วนะครับ เรามาดูกันนะอ้วนร่ำรวยได้ข้าวมาจากคุณลุงตุหลางนะครับ นักพัฒนาพันธุ์ข้าวแห่งยโสธรนะครับ เราจะมาปลูกเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์กันนะครับ ดูซิว่าเราจะทำสำเร็จไหม อันนี้คือแปลงแปลงนาของเรานะครับ ปลูกข้าวต้องใช้ที่เป็นนาเป็นไร่เป็นนี่เราปลูกเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ เรามาดูกัน เรามาติดตามกันว่าอ้วนจะทำสำเร็จไหม ข้าวจะออกรวงไหม จะมีข้าวไหม นี่นะครับ แปลงนา เขาเรียกแปลงนาในเมืองกรุง แปลงนาสาธิต เนี่ยกล่องพลาสติกเขาเหลือเอ้ยกล่องโฟมเขาเหลือใช้ แต่ก็มีดินนะปลูกอะไรก็ได้กินเนี่ย เนี่ยอ้วนทำแปลงนาอันนี้อันนี้ทำเตรียมไปปลูกข้าว เม็ดข้าวมาจากยโสถึงเราพอดีนะครับ เข้าช่วงฤดูเพาะปลูกพอดีช่วงนี้นะครับ นี่อ้วนใช้ใบไม้กับปุ๋ยขี้ไส้เดือนนะครับ ของอาดาว ไม่ใช้ดินเลยเนี่ย เนี่ยมีชะองชะอมนะครับ แปลงนาอ้วน มีชะอม มีมัมเบอรี่ ชะอมนี่ได้กินแล้วนะ แล้วก็ฟักทอง ฟักทองก็ได้กินแล้วนะ ได้กินยอดแล้ว แต่ยังไม่ได้กินลูก มีอยู่กรุงเทพนะครับ มีเนื้อที่อะไรก็แทรกปลูกไปนะครับ อยากกินอะไรก็ปลูกปลูกเลย อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นมะปราง อาดาวกินเม็ดแล้วเหลือแล้วก็มาปลูก ก็ยังมีเม็ดมะเขือเปราะแทรกติดมาก็ปลูกก็ปลูกมันเข้าไปครับ ต้นไม้มันอยู่ด้วยกันได้ มันไม่จำกัดสายพันธุ์นะครับ อ้วนเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ เจออะไรปลูกหมดเหมือนกันนี่นะครับ มีนะส่วนเล็กๆน้อยๆแล้วก็ปลูกไปนะครับ ใครอยากจะกินก็ให้เขาเก็บกินไปนะครับ เราไม่ได้ห่วงได้ห้ามนะครับ มันเป็นพื้นที่สาธารณะเราก็เก็บเก็บกวาดดูให้มันเรียบร้อยเนี่ยเราก็ปลูกได้ ในสวนนี้ก็มีของกินพอประทังชีวิตได้สำหรับคนที่เขาไม่มีกินจริงนะเขามาเก็บเอาไป อ้วนไม่ได้หวง เนี่ยพาเดินชมสวนนะครับ ช่วงเย็น เราก็จะเดินออกไปดูสวน สวนตาสิทธิ์ สวนหลวงสิทธิ์นะครับ เป็นที่งอกในหมู่บ้านสหกรณ์เราเนี่ยแหละครับ เราจะเดินไปเที่ยวด้วยกันนะ เดี๋ยวขอจบ อี พี นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวไปต่อที่ อี พี โน้น เพราะอ้วนไม่มีทีมตัดต่อนะครับ ถ่ายเพียวสดๆเลยนะครับ สวัสดีครับ กดฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้อ้วนด้วยนะ